วันนี้ดิจะมา1-1กับป่า KOG ด้วยการเล่นมวย มาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากัน นี่โอ้โหดาวโอ้โห เชี่ยที่หนึ่งปะเนี่ยที่หนึ่งเซิร์ฟปะเนี่ยโอ้โห194เลยนะ โอ้ ดาวเยอะจัด1-1กับป่า KOG ไม่ออกกันเวทไม่ออกของกันโอเคไหมรองเท้ากันเวทรองเท้ากันซีซีปกติ Ken เอาจริงเลยนะน้องชายพี่ขอแบบโหดๆพี่ขอแบบเอาจริง มาเลยดีกว่าให้มันรู้ไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าใครคือโนหนึ่ง โนหนึ่งเซิร์ฟ กับโนหนึ่งตำบลเชียงเครือใครจะโหดกว่ากัน มาเลย เอาเซต item แรกไปเลยไหมนี่ item แรกไปเลยกดอันแรกไปเลย มา Ken จะได้รู้กันวันนี้แหละว่าใครคือโนหนึ่งเซิร์ฟตัวจริงไม่ใช่ Ken หรอกมันคือพี่ต่างหาก พี่ขอบอกตรงนี้เลย ไม่ใช่ Ken แน่นอน โนหนึ่งเซิร์ฟอะคือพี่ดิว เล่นให้ดู มา เจอกันเลย เชียร์ผมบ้างได้ไหมเชียร์ผมดิเชียร์ผมหน่อยครับเชียร์ผมหน่อย เชียร์ดิวหน่อย
พี่จ๋าสู้
โอเค
ตีป้อมร้อนๆกับ
ได้เลยค่ะ
Ken สู้สู้
มา
เชียร์ Ken ครับ
โอ้เจออันดับหนึ่งเซิร์ฟเลยว่ะรอบเนี้ยรอบนี้เจอตึงจัด
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
นี่มาดิมาดิมาดิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาดิมาดิเอามาดิ มาดิเอามาดิมาดิมาดิ ไม่ตลกไม่ตลกบอกแค่นี้แหละไม่ตลก มาดิ Ken เหรอ เจอพี่ดิวหน่อยไหม Ken เจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหมเอ้ามา มา top หนึ่งก็ top หนึ่งแล้ววะจังหวะเนี้ย เอาหมด เฮ้ยปั๊บโว top หนึ่งเหรอเจอกัน เขาจะในน้องเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยนี่คือโนหนึ่งประเทศไทย โนหนึ่งเรื่องมวยประเทศไทย กดนะ กดได้แล้วนะ วินเท่าไหร่ดีจบว่าได้จบเลยไหมหรือไงดี จบได้จบไปเลยนะ เล่นอย่างนี้ไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเลี้ยงไข่เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวกูซวยเดี๋ยวซวยจริง ปึ๊บ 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 เอาติดป้อมเลยนะเอากดติดป้อมนะเอาดิเอา Ken เอาไปอีกหนึ่งหมัดนี่กดดันสูงไหมกดดันต่อยกดดัน นาทีครึ่งโอเค กดดันกดดัน โอ้ย เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ ไม่คือไมล่ายังโดนเลยอะ Ken พี่อยากจะบอกว่าไมล่าก็โดน เฮ้ย เฮ้ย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 มีการตอบโต้มีการตอบโต้ฉันนี้ โดนตอบโต้ ตอบโต้หมูหวาน เดี๋ยวเจอหมูเค็ม หมูเค็มเตะปาก ฮึบชุบปึ๊บแน่กดเต้นด้วยเต้นด้วย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ตับ ฮึบฮึบฮึบ ตับ1-1กับอันนั้นหนึ่งเซิร์ฟอยู่นะทุกคนตอนนี้1-1กันอยู่ มา มา มาโอ้ยโอ้ยไม่มาแล้วไม่มาแล้วกูไม่มาแล้วกูเจ็บ
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
เฮ้ยโดนกดคืนโดนกดคืนมันนึงนะเดี๋ยวมา ยอมแพ้ยอมแพ้กลับบ้านแป๊บเฮ้ย พี่ดิวจะสอนมวยไทยให้น้องเขาดูคือจะสอนมวยไทยน้องเขาแหละความจริงแล้ว สอนมวยให้สอนมวยให้นะสอนมวยให้ Ken หรือจะสู้ดิวดิวมาดิเจอดิวดิว ดิวดิวรู้จักเปล่า Ken รู้จักดิวดิวไหม สอนให้รู้จักโอ้ยมันต่อยไม่โดนทักทีวะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่โดนว่ะแม่ง ไม่ได้โดนกดนะมีเชิงอย่างแรงนะตอนนี้นะ ไม่ได้โดนกดนะเว้ย ปรับ แลกหมัดกันไป มาดิ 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 มาดิมาดิ เฮ้ย
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
1-1กับอันดับหนึ่งเซิร์ฟเอาไปก่อนอีกทีเอาไปก่อนอีกที ตุ้ยโอ้โหไม่โดนเชี่ย ดูเชิงมวยด้วยเห็นไหม คือมวยมันวัดอะไรได้หลายอย่างคนมันวัด skill play กันผมเลยชอบเล่นตัวเนี้ย ชุดเดียวเท่านั้น skill shot และ skill play ผสมกันเป็นโกโก้คัน โกโก้คัน ให้ Ken ชนะพี่ได้แสดงว่า Ken ตบทุกคน เฮ้ย โปรลีกโดนมาแล้วหลายคนบอกแค่นี้แหละ3 คนมีอาคาเป้ไมล่า ใครคนวะ ลืมซื่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคิดก่อนถ้าคิดออกก็จะบอก โปรลีกโปรลีก โปรลีกโปรลีก
นุนุ
นูนูยังไม่เคยชนะ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ย เฮ้ย
โนหนึ่งเซิร์ฟอะคือพี่ดิว เล่นให้ดู
กูเปิดก่อนเสียเปรียบทุกคนอย่าไปเปิดก่อนนะมันเสียเปรียบอย่าหาทำแบบนี้นะโอ้ เฮีย โอ
อ๊ะเอ๋
้ โอ้โห ไม่มันเปิดก่อนเสียเปรียบมันเมื่อกี้ฟิกไถ่ไม่โดนเป็นเรื่องเลยคราวนี้ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทีนี้ โอ้อยากกดดีดี
หมดกันเชิงที่ทำมา 555
ไม่น่าใจร้อนเลย ใจร้อนน่ะ ใจร้อนนอนวัดเมื่อกี้ เขารอต้อนรับอยู่ดิเขารอเสิร์ฟเราดิ เฮ้ยมันจบกันที่ป้อมเว้ยเกมเนี้ย เขาฟิกไปแล้วเมื่อกี้ผมไถไปเขาก็ฟิกเหมือนกัน ฟิกคนละทีเมื่อกี้ นี่ไงเข้าปากมัดเข้าปากองค์บากเข้าสิงมัดเข้าปากองค์บากเข้าสิง อู้ตายเลยแม่งเอ้ยไม่น่าเลยเมื่อกี้ ฟิกไถไม่โดนไงเมื่อกี้ อันติฟิกเกอร์วืดระยะมันสั้นไปหน่อยลืม ยังแก้ได้อยู่ทุกคนเกมมันชนะกันที่ป้อมใช่ไหม ป้าบเขาให้นี่ไง ตับเขาให้โอ้โหเจ็บเจ็บเอายังไงกูเอ็นเลยนะเอาเฮ้ยพี่เอ็นนะพี่เอ็นนะพี่บอกก่อนนะ พี่เอ็นนะเอา มาดิสเต็ปกินง่ายตีบ้านตีบ้านเขาเรียกว่าตีบ้านข่มขู่ฉันเนี่ยตีบ้านขู่นะ คือการตีบ้านคือการเรียกเขาออกมาให้เขามาเสี่ยงตายนะทุกคนรู้ป่ะ มันเป็นสูตรนะครับกิจก็ทำอย่างนี้แหละ เล่น1-1ก็ต้องแบบนี้ครับดูเชิงผมนะ ดูเชิงผมดูเชิงมวยอุ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละแปลกๆเริ่มเจ็บๆไม่รู้มันโดนอะไรมันเจ็บๆเริ่มมีความเจ็บๆนิดนึง โดนส้นตีนส้นตีนเข้าปาก เจ็บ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 กูเจ็บอุ้ยเอ้า แลกไปครับมาอีก1คิวเป็นไงเปิดก่อนเสียเปรียบมีอยู่จริงครับทุกคนเห็นไหมเปิดก่อนเสียเปรียบมีอยู่จริงผมก็แบบนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย แบบนี้เลยเมื่อกี้เนี่ย องค์บากเข้าสิง เอาแล้วเอาแล้วมาดิ เคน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  โดนดิวรีเพย์หรือเปล่า โดนดิวรีเพย์หรือเปล่าจังหวะนี้ ยังไงดีเตะป้อมไปอีกที เอาแล้วครับทุกคนเอาบ้านแตกแน่ๆครับจังหวะนี้จะเป็นดิวรีเพย์ที่กว่าจะชนะนี้ไปได้หรือไม่มาดูกันนะครับ Nope. เอาไปอีกหนึ่งคิวโอ้โหเชิงมันหนาเกินไปครับดิวรีเพย์โดนไปอีกหนึ่งคิวจบเลยละกัน โนหนึ่ง
เคนเคนเจอเจอเค
น้องๆหนูๆ ดูไว้
ต่อปะ
ดูไว้นะ เนี่ยโนหนึ่งเซิร์ฟตัวจริงของจริงดูไว้น้องๆหนูๆอ่ะ บอกแล้ว บอกแล้วว่าโดนทุกคน
555,555 โอย
บอกแล้วไงเห็นไหม บอกแล้วไง
เอาเรื่อง
บอกแล้วว่าโปรลีกโดนหมดทุกคนไม่ล้อเล่น
555
ดู เห็นไหมเอาดิ